สวัสดีครับคุณผู้ชมก็ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม Starlit Eden นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนววางแผนนะครับเอาชีวิตรอดแล้วก็สร้างพวกสิ่งของปลูกสร้างต่างๆนะครับบนดาว น่าจะเป็น ต่างโลกนะครับต่างโลกนะก็จะมีอารยธรรมนะครับต้นไม้ที่แปลกประหลาดนะพร้อมกับสัตว์ประหลาดที่พร้อมบุกเข้ามาเนื่องจากว่ายานของเราเนี่ยได้เกิดพังทลายนะครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการ ปรับโครงสร้างนะครับใหม่หมดเลยนะส่วนนี้นะครับก็จะเป็นนักรบของเราครับซึ่งก็จะมีพวกเกี่ยวกับพลังงานอาหารความสนุกนะครับ เกี่ยวกับธรรมชาติด้วยแล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกสิ่งของต่างๆนะครับที่เราเนี่ยจะเอาไว้ใช้สร้างนะ เขาก็จะวางแบบเกลื่อนกลาดแบบนี้เลยนะซึ่งเราก็จะทำการสร้างนะครับสิ่งปลูกสร้างต่างๆเพื่อขยายอาณาเขตหรืออาณานิคมได้ครับ อ่าเริ่มแรกนะครับเราก็ทำการล่างนะครับเพื่อสร้างเป็นตัวพื้นฐานก่อนนะครับโอเค กดสร้างเลยนะ รู้สึกว่า ต้องการย้ายที่นิดนึง หรือมันต้องสร้างเสร็จก่อนต้องสร้างเสร็จก่อนนะครับตอนนี้รู้สึกมันชิดชิดไปหน่อย อ่าเห็นไหมครับมันสามารถกดลบเป็นบล็อกๆได้เลยนะอันนี้มันจะค่อยๆสร้างครับโดยการเขาเนี่ยจะไปหยิบอุปกรณ์ต่างๆนะครับหรือว่าไปทำการขุดหรือทำการ ฟันตรงนี้นะครับที่เป็นตัวไม้เนี่ยออกมานะ แล้วก็ในส่วนของฮีโร่นะครับก็จะมีฮีโร่เนี่ยตามนี้เลยครับที่เรามีอยู่นะมันก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปนะ ส่วนตัวนี้ครับจะเป็นตัวที่เน้นการโจมตีนะครับตัวนี้ก็เป็นการเน้นตัวการโจมตีเหมือนกันแต่ว่าการโจมตีจะแตกต่างกันนะครับก็อยู่ที่เราเนี่ยจะเน้นตัวละครไหนนะครับซึ่งก็จะมี damage ที่ไม่เหมือนกันนะแล้วก็ skill ด้วยอ่ะงั้น up ตัวนี้ก่อน รู้สึกตัวนี้ damage จะสูงกว่า อ่ะโอเค อ่าอ่ะพอละ โอเคครับทีนี้นะครับเราก็จะมาขยายอาณาเขตต่อนะครับอ่าเราสร้างเป็นพื้นที่ได้แล้วทีนี้เราก็จะมาทำเป็นที่อยู่อาศัยครับ เออเราต้องมา build in นะ อันนี้เราสามารถสร้างเป็น เป็นพื้น อ๋อเป็นพื้นโอเค นี่กว่าจะเสร็จพื้นนี่ก็ใช้เวลาอยู่นะเนี่ย อ่าโอเค ต้องใช้หินนะครับทั้งหมดสอง โอเคนี่ได้แล้ว อ่ะแล้วก็ได้ทีละสองนะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เกมนี้ค่อนข้างเป็นเกมที่แบบดูดวิญญาณนะเพราะว่าคิดดูดิเรากว่าจะสร้าง สิ่งปลูกสร้างบางอย่างนะครับเสร็จเนี่ยโอ้โหใช้เวลามาก ค่อนข้างมากทีเดียวเลยนะ เนี่ยเห็นปะดูดิ กว่าจะสร้างเสร็จอย่างหนึ่งเนี่ยเรียกว่าโอ้โหแบบ เราจะต้องทุ่มทรัพยากรในการสร้างนะครับค่อนข้างสูงเลยเพราะว่าเราอาจจะต้องมาเสียเวลาในการตกแต่งสิ่งของต่างๆแล้วก็สิ่งของเอ่อสิ่งปลูกสร้างนะครับ อันนี้เราสามารถขยายได้อันนี้เราต้องขยับ ขยับอันนี้ไปหน่อยแล้วกัน เพราะว่าเออเราไม่อยากขยับอันใหญ่นะเราขยับอันเล็กก็ได้นี่ครับมันเขาก็จะไปเอาพวกหินพวกอะไรเงี้ยมาจากโอ้โห ยกแบบนี้เลยเหรอ แม่สุดยอดจริงๆเลย นี้เราสามารถทำการอัปเกรดนะครับเพิ่ม ในส่วนของ ตัว วัตถุดิบนะครับแล้วก็ตัวของใหม่ๆเนี่ยที่เราจะต้องการปลดล็อกนะเราจะต้องทำการหาแร่ต่างๆครับซึ่งวิธีการหาแร่นะครับเราก็ให้ทำการ สำรวจได้นะครับอย่างเช่นเนี่ยครับเราก็จะไปทำการล่านะครับเราก็กดเป้าหมายหรือว่าเราเนี่ยจะไปทำการหาวัตถุดิบเนี่ยเราก็กดเก็บแบบนี้เลยนี่ครับ หรือถ้าเกิดใครอยากได้โดยรวมนะครับเราก็สามารถกดตรงนี้ครับ แล้วก็กดนี่เลยเห็นไหมครับเป็นการลากนะครับอ่าแล้วก็ ลากเป้าหมาย อืม hunter อ่ะ เอาเป็นตัวตัวก็ได้นะน่าจะง่ายกว่าโอเค เนี่ยมันก็เก็บแล้วก็ทิ้งได้เลยนะครับ นี่แล้วก็กดโอเคลากได้ละ อ่าเราต้องการเก็บเยอะๆเนี่ยก็กดอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวฮีโร่ของเราเนี่ยก็จะไปทำการเก็บให้ อย่างเรียบร้อยครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูอัปเกรดตัวต่อมานะ อัปเกรดอัปเกรดนี่เราได้แล้ว ต้องเพิ่มให้เท่าๆกันนะครับ อ่ะโอเค อันนี้เนื้อเราก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ได้เลยนะแล้วอันนี้ก็เป็นไม้นะครับ เราก็ลากได้เลยว่าเราต้องการเก็บกี่อย่างนะครับไม้ทั้งหมดหรือเปล่าถ้าต้องการนี่เลยกดปั๊มทีเดียวนะ <laughs> เดี๋ยวมันก็ไปเก็บของมันเองนะครับผมโอเค เออเรามาตกแต่งกันต่อดีกว่านะ ต่อไปเราก็จะใช้โต๊ะนะครับ อันนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับอ่ะอาจจะไม่พอโอเคถ้างั้นเราอ่ามาเซตห้องเพิ่มเติมเนี่ย โอเคเรามาเซตห้องตรงนี้แล้วกัน เราสามารถหันเปลี่ยนด้านได้นะครับเปลี่ยนทิศทางได้ เรามาติดตั้งตรงนี้แล้วกันกดปึ้มเลย แล้วเดี๋ยวต้นไม้พวกนี้เนี่ยมันจะหายของมันเองนะ พอเราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาติดตั้งนะครับพวกเตียงต่างๆอันนี้จะกินข้าวได้สี่คนสงสัยต้องกินนอกบ้านก่อนแล้วดูทรงแล้วกินในบ้านนี่ไม่น่าได้นะครับอ่ะ กินนอกบ้านก็ได้ เปลี่ยนบรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นอ่าเฟอร์นิเจอร์นะครับตกแต่ง อันนี้ก็น่าจะเป็น บ้านแบบนั่งพักแบบชิลๆอะไรอย่างงี้พักผ่อนนะครับพักผ่อน เอ่อส่วนนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนก็จะมีทั้งหมดสี่เตียงด้วยกันนะ อีกคนนึงก็อาจจะต้องหันหันหัวนอนอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วก็อาจจะมีลิ้นชักเก็บของนิดๆหน่อยๆนะ โอเค ประมาณนี้สวยงามแน่นอน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำการกวาดหินบริเวณแถวๆนี้นะครับ ให้หมดเลยนะ เพราะว่าพื้นที่การสร้างเราเนี่ยจะอยู่บริเวณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราต้องเคลียร์ให้หมดเลย คือพื้นที่เหล่านี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่อาณาเขตของเรานะครับ ซึ่งเราสามารถทำการสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆได้นะ โอเค เก็บเรียบร้อย ก็ให้เหล่าฮีโร่ของเราเนี่ยค่อยๆมาคราฟของมาสร้างของไปเรื่อยๆครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นเกมแบบเล่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมี stage ต่างๆนะครับที่เราสามารถให้เหล่าฮีโร่ของเราเนี่ยมาทำตามภารกิจได้นะครับ นี่มันก็จะมีบอกอยู่ภารกิจนี้เป็นอะไรนะ เราก็คลิกปุ๊บมันก็จะมีบอก อันนี้ก็ให้ฮีโร่ของเราเนี่ยมาทำการฟาร์มนะครับ เก็บของต่างๆ ต้นไม้ทรัพยากรนะ แล้วก็ช่วงดึกๆเนี่ยหรือช่วงเวลาตอนกลางคืนนะครับ ก็อาจจะมีพวกสัตว์ร้ายมาบุกนะ เราจะต้องทำการรวมตัวกันแล้วก็ยิงป้องกันเอาไว้ อันนี้ก็ทำการเก็บไปเรื่อยๆครับ ตัวเกมนี้ครับเป็นเกมที่เล่นแบบใช้เวลานะ แต่ว่าพูดถึงความสนุกก็ถือว่าสนุกมากๆเลย เพราะว่าตัวเกมเนี่ยเราจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำการเก็บของคราฟของฟาร์มของ แล้วก็พัฒนาตัวฮีโร่พัฒนาในชุมชนของเรานะครับ ให้ขยายยิ่งมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็ทำ quest ต่างๆ รับของรางวัลต่างๆนะครับ อ่า แล้วก็ถึงขั้นตอนที่โจรอ่ะจะมาบุกแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราต้องทำการป้องกันนะครับ ไม่ให้เราโจรเนี่ยบุกเข้ามาครับ โดยการที่เราเนี่ยทำการ battle นะครับ ก็เรียกหน่วยรวมพลนะฮะ มาทั้งหมดเลย มา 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 มารวมพลกันก่อน โอเคครับ ถึงเวลา fight กันแล้ว อันนี้เป็นวิศวกรแน่ๆครับ ใช้ประแจนะครับในการตบ คนอื่นนี่มีปืนหมดเลยนะ ยกเว้นคนนี้คนเดียว อ่ะ เก็บปืนมาหน่อย ยิงยิงยิง แต่ว่าค่อนข้างอึดนะ เห็นไหม ตบโพเรียบร้อย ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงเวลากลางคืนแล้วนะ อ่า เราอัปเกรดก่อน นี่ครับ พื้นที่เราเนี่ยก็จะขยายมากยิ่งขึ้นนะครับ ตามขอบเขตของ อ่า ตัวฐานของเรานะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ โอเค เช้าละ ตอนนี้เขายังให้เราข้ามอยู่ครับ อันนี้เราก็มีอาวุธด้วยนะ เราสามารถทำการใส่อาวุธให้กับฮีโร่ของเราครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง เวลาใครมาบุกเนี่ย เราจะได้ต่อสู้ได้ครับ อ่านกฟลามิงโก้ครับ แต่ว่าเรายังไม่เอานะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวเกมถ้าเกิดใครสนใจนะครับ อยากจะเล่นตัวเกมฟาร์มแนวเล่นแบบเรื่อยๆนะ เรียกว่าดูดวิญญาณกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องเกมนี้เลยนะครับ มาสร้างโลกแห่งความฝันกัน โอเค ครัว ครัวมันต้องควรอยู่ในบ้านเลยครับผม อ่า เอออยู่ข้างนอกก็ได้ ไม่เป็นไร รู้สึกว่าเราจะเน้นของที่อยู่ข้างนอกเป็นส่วนใหญ่นะ นี่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดสรรทีหลังนะ ตอนนี้ก็คือสร้างๆไปก่อนนะ <laughs> สร้างๆไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยรวบรวมเก็บทีเดียวนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่สนใจเกมนี้อยากจะลองเล่นนะครับ ก็ลองเข้ามาดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะ